บ้านพฤกษา พระราม2-เอกชัยโครงการ สอง นะครับ มาในราคาเริ่มต้นที่ หนึ่งจุดแปดเก้า ล้านบาทเท่านั้นเองนะครับ มาอยู่กันที่บ้านตัวอย่างพฤกษ์วลันนะครับ ขนาดเนื้อที่เริ่มต้น สิบเจ็ดจุดสามแปดห้า ตารางวานะครับ ส่วนตรงนี้หน้าบ้านครับกว้าง ห้าจุดเจ็ด เมตรฮะ สามารถจอดรถได้ สอง คันสบายๆ ไปดูในบ้านกันครับ ตัวบ้านนะครับจัดฟังก์ชันออกมาเป็น สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำ เนื้อที่ใช้สอย หนึ่งร้อยสิบจุดห้าแปด ตารางเมตรครับ พื้นที่ส่วนแรกเนี่ยจะเข้ามาเจอ living area ก่อนนะครับ ต่อมาอยากให้ทุกคนดูส่วนทางออกหลังบ้านนะครับ เขาให้เป็นประตูบานเลื่อนบานใหญ่แบบนี้เลยครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าเราเปิดประตูหลังบ้านกับหน้าบ้านนะครับ มันจะทำให้ลมสามารถ flow ผ่านตัวบ้านได้ครับทำให้บ้านเย็นสบายและก็โปร่งอีกด้วยนะครับ โดยบ้านทุกหลังครับโครงการจะลงเสาเข็มไว้ให้เรียบร้อยหมดแล้วครับ
ไปจองบ้านแปลงสวยก่อนใครก่อนเปิดขายจริงอีกนะครับ โดยที่หน้าโครงการครับจะมีเจ้าหน้าที่คอยให้คำปรึกษาแล้วก็แนะนำลูกค้าอยู่นะครับรายละเอียดเพิ่มเติมครับเดี๋ยวผมทิ้งไว้ข้างล่างคอมเมนต์วิดีโอนี้นะครับก็สามารถเข้าไปสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมกันได้นะครับ